สวัสดีค่ะ พบกับครูสาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สาระที่ 1 พระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 หน้าที่ชาวพุทธ และมารยาทของชาวพุทธ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธนะคะ ตัวชี้วัดในสาระนี้ก็คือ อภิปรายความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาศาสนสถานของศาสนาที่ตนนับถือ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องของความรู้เบื้องต้น และความสำคัญของศาสนสถาน ชาวพุทธที่ดีเราควรเรียนรู้เรื่องราวที่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธให้ครบถ้วน และนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมส่วนรวม ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของความหมายของศาสนสถาน ศาสนสถานเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนาคือวัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะค่ะ จากภาพแรกที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือพระอุโบสถ หรือโบสถ์นั่นเอง ก็คือสถานที่พระสงฆ์นะคะ ใช้ประชุมทำสังฆกรรม เช่น การอุปสมบท หรือการบวชเป็นต้น ต่อมานะคะ ก็คือ วิหาร วิหารคือสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธรูป คู่กับโบสถ์และใช้เป็นที่ประชุม ทำสังฆกิจทั่วไป ลักษณะของวิหารแตกต่างจากโบสถ์ตรงที่ไม่มีใบเสมาล้อมรอบ เจดีย์ เจดีย์คือสิ่งที่ก่อเป็นยอดแหลม เป็นที่บรรจุ สิ่งที่เคารพบูชา เช่น พระธาตุ อัฐิ บรรพบุรุษ เป็นต้น นอกจากของพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ ก็ยังมีศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาอื่น ภาพที่เห็นจะเป็นมัสยิดนะคะ เป็นศาสนสถานของศาสนาอิสลาม เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของมุสลิม เช่น การละหมาด การละหมาดก็คือการขอพร นมัสการต่อพระเจ้า โบสถ์คริสต์เป็นศาสนสถานของคริสตศาสนา เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาของชาวคริสต์ เช่น พิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ของคริสตศาสนาเป็นต้น เทวสถาน เป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และเป็นที่ประดิษฐาน เทวรูป หรือเทพเจ้าสำคัญของศาสนา เช่น พระพรหม เป็นต้น กลับมาดูที่ศาสนสถานของคนไทยนะคะ หรือวัดนั่นเอง ประวัติความเป็นมาของวัด ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และก็ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พระองค์ได้ทรงถวายพระราชอุทยานเวฬุวัน ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงราชคฤห์ให้เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เวฬุวันมหาวิหารจึงถือเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ความสำคัญของศาสนสถาน วัดเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุ สามเณร และเป็นศูนย์กลางของชุมชนในด้านต่างๆ เช่น ในอดีตเป็นที่ให้การศึกษาแก่กุลบุตร โดยผู้ที่มีการศึกษาสมัยนั้นก็จะล้วนไปเล่าเรียนกันจากวัดทั้งสิ้น วัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมทางศาสนา หรือกิจกรรมอื่นๆของชุมชน เช่น งานบวช งานศพ หรืองานบุญประเพณีต่างๆเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในชุมชนที่เราอยู่อาศัยโดยการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น เป็นที่ประชุมของคนในชุมชน นอกจากนั้นวัดยังเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน เช่น บำบัดผู้ที่ติดสารเสพติด สงเคราะห์ผู้ติดเอดส์ อย่างเช่นวัดพระบาทน้ำพุนั่นเองนะคะ และเป็นที่ส่งเสริมจริยธรรมในชุมชน โดยมีวัดเป็นต้นแบบ ภาพที่นักเรียนเห็นจะเป็นวัดนะคะ อมฤตวารี จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เรามาสรุปความสำคัญของศาสนสถานกันนะคะ วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประเพณีของไทยวัฒนธรรมต่างๆ ส่วนใหญ่เราก็จะจัดกันที่ศาสนสถานนะคะ ตัวอย่างเช่นการลอยกระทง เป็นศูนย์กลางประกอบศาสนาพิธี อย่างเช่นการที่เราไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ เป็นสถานที่ เผยแพร่ศาสนา ให้เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันในวันสำคัญต่างๆ เป็นที่อยู่ของพระภิกษุสามเณร และเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้นั่นเองค่ะ ค่ะ หน้าที่ของชาวพุทธนะคะ การแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน พุทธศาสนิกชนที่ดี ควรเคารพศาสนสถานโดยปฏิบัติดังนี้ 1. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 2. สำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดังรบกวน 3. ดูแลรักษาศาสนสถานให้สะอาด ไม่ทิ้งขยะในที่ที่จัดไว้ และไม่ขีดเขียน หรือทำลายสิ่งของที่อยู่ในศาสนสถานนะคะ 4. ไม่สูบบุหรี่ ไม่เสพสารเสพติด ให้โทษทุกชนิด และไม่รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์ ในบริเวณศาสนสถาน การบำรุงรักษาศาสนสถาน วัดมีความสำคัญต่อชุมชน และเป็นสถานที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่วัด ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หมั่นไปทำบุญตักบาตร รักษาศีลฟังธรรมและประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัด บำเพ็ญประโยชน์ให้กับศาสนสถาน เช่น การมีจิตอาสาช่วยกันรักษาทำความสะอาด ปลูกต้นไม้บริเวณวัดให้เกิดความร่มรื่น บริจาคเงินหรือสิ่งของ เครื่องใช้ต่างๆ เพื่อพัฒนาและบูรณะศาสนสถาน ดูแลรักษาทรัพย์สิน ของศาสนสถานและทำนุบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี ค่ะ เรามาช่วยกันสรุป หน้าที่ของชาวพุทธนะคะ การแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน เราสามารถทำได้โดยการกราบไหว้บูชาด้วยความสำรวมและตั้งใจ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย สำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อย ดูแลรักษาศาสนสถานให้สะอาด การบำรุงรักษาศาสนสถาน หมั่นไปทำบุญตักบาตร บำเพ็ญประโยชน์ให้กับศาสนสถาน บริจาคเงินหรือสิ่งของเครื่องใช้ และดูแลทรัพย์สินของศาสนสถานนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เนื้อหา ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ กิจกรรม ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับศาสนสถานในชุมชน ของตนเอง พร้อมตอบคำถามลงในแบบบันทึก ในใบงานที่ 11 หรือนักเรียนสามารถทำลงในสมุด เรื่องหน้าที่ชาวพุทธ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหน้าที่ 46-49 และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพส่งครูประจำชั้น พบกันในบทเรียนครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ